เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมและก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับ OPPO Reno ห้า ห้า จี ราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากนะครับ ราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่จะซื้อ OPPO Reno ห้า ผมแนะนำอาจจะซื้อ OPPO Reno สี่ ดีกว่านะครับ ถ้ารุ่น สี่จี นะครับผมหรือถ้าจะซื้อก็ซื้อ OPPO Reno ห้า ไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยจะมีโหมดบันทึกวิดีโอหน้าจอ สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate นะครับ แล้วก็มีโหมด Game Space นะครับ เวลาเราเล่นเกม ผมแนะนำให้มาเล่นเกมผ่านตรงนี้นะครับ เวลาเล่นเกมมันจะเล่นเกมได้ลื่น ปรับแต่งการแจ้งการรบกวนนะครับ ผมล็อกแสงสว่างนะครับ ปรับโหมดสมดุลต่างๆ เวลาที่ผมไปทดสอบบันทึกวิดีโอหน้าจอนี่ ห้าสิบหกถึงหกสิบ frame rate นะครับ ตั้งค่าปรับสุดทุกอย่างของรุ่นนี้ ไม่ได้การแสดงผลขั้นสูงมากเท่านั้นนะครับ แล้วก็เงาเมฆแต่การเล่นเกมก็เล่นเกมได้ดีนะครับ การ touch screen ต่างๆ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ดูในเกมค่อนข้างหิวมากนะครับ ฝั่งตรงข้าม แต่ว่าผมก็สามารถจัดการได้ การ touch screen หรือการเล่นเกมอ่ะมันเล่นเกมได้ดี แต่อาจจะมีความร้อนบ้างประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าปรับสุด แล้วก็เวลาเราบันทึกวิดีโอหน้าจอแล้วมาตัดต่อภาพคลิปวิดีโอมันจะค่อนข้างยาว มันจะมีขอบดำด้านล่างแล้วก็ด้านบน แต่มันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใส่ตัวหนังสือหัวข้อคอนเทนต์ต่างๆ ตรงขอบดำได้นะครับว่ามีความร้อนระดับหนึ่งนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันมีโหมดระบายความร้อนได้ดีนะครับ แต่ถ้าเล่นเป่าสุดแล้วบันทึกหน้าจอหรือว่าเล่นปรับสุดปกติก็มีความร้อนด้านบนหน่อยๆนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาทดสอบเล่นแบบถ่ายนิ้วให้ดูด้วยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นะครับ ถ้าเป็น Reno ห้าเนี่ยจะมาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ มันเท่าเท่ากับ Reno สี่ เลย แนะนำให้ซื้อ Reno สี่ ที่ลดราคาลงหรือว่า ถ้าจะซื้อก็ซื้อ Reno ห้า ห้า จี ไปเลยนะครับ เพิ่มเงิน สองถึงสามพัน บาท หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ หน้าจอ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับผม จอ Full เอช ดี นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็ว หกสิบห้า วัตต์นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม จะตั้งค่าเปิดเข้าโค้งนะครับ โหมด frame rate สูง ไม่สามารถเปิดเงาเมฆได้นะครับ ภาพ เอช ดี ได้ถึงขั้นสูงมาก แล้วก็การแสดงผลได้ถึงขั้นสูงนะครับ สูงมากไม่ได้ particle ได้ถึงขั้นสูงนะครับผม สุดทุกอย่างของรุ่นนี้ เหมาะสำหรับเอามา cast เกม stream เกม คือมันได้ทุกอย่างอ่ะ มันได้ครบทุกอย่างนะครับ กล้องสวย จอใหญ่ แบตอึด อึดอยู่ใน rate ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ถึงกับอึดมาก การสัมผัสถือว่าโอเคนะครับผม ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ หมื่นสามพัน ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นอาจจะได้มาเป็น แปดหกห้า ก็จริงนะ แต่มันก็คนละแบรนด์นะครับ เพื่อนๆน้องๆมันคนละแบรนด์อะ การรับประกันการบริการ ROM Color โอ เอส ROM ครอบทับ กล้องดีไซน์รูปทรงแบบนี้มันก็คนละแบบ สำหรับคนที่ชอบ Oppo อ่ะ ผมบอกเลยว่าราคานี้อ่ะคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม โอเค ฮีโร่เนี่ยก็จะเอาเป็น Q Lane นะครับ ฮีโร่ Q Lane สไลด์ด้านข้างก็จะมีโหมดแบบการแจ้งเตือน message นะครับ หรือว่า บอกในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ค่า frame rate ต่างๆนะครับ ค่า เอฟ พี เอส นะครับ ตัวเครื่องนี้จะมาพร้อมกับ แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่จะเพิ่ม เอส ดี card ไม่ได้นะครับ ถ้า Android ไม่มีมันก็สำหรับผมเนี่ยตีเป็นข้อเสียเลย นะฮะ การโหลดเข้าเกมนะครับ การโหลดจับคู่ค่อนข้างไวนะครับผม แล้วก็ผมใช้เน็ต สิบ เมกเดือนละ สองร้อย บาทนะครับ มันจะค่อนข้างโหลดไวกว่าเพื่อน เดี๋ยวนี้ อาร์ วี นี่ไม่ต้องเดินกันแล้วนะครับผม warp ทีเดียวมาถึงเลนกลางเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้เพื่อนเขาไปบวกเลนกลางกันก่อนนะครับ frame rate ตอนนี้ก็ถ้าตีพวก creep monster นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าหกสิบ นะครับ บางทีก็ หกสิบ นิ่งๆไปเลยนะครับผม เวลาเดินเลนหรือว่าตี creep ป่าแบบนี้นะครับ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ บางทีก็ขึ้น หกสิบเอ็ด ก็เรียกว่าลื่นไหลดี กล้องในกล้องในจอหนึ่งตัวนะครับด้านหน้าก็ไม่ได้ถึงกับรบกวนนะครับ เวลาเล่นเกมก็ปกติดีนะครับผมการทัชสกรีนก็โอเคนะครับหน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อ่ะ แล้วก็มันเป็นหน้าจอ Full เอช ดี หน้าจอ AMOLED นะครับแล้วก็มัน มีอัตราสัมผัสถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์เลย การสัมผัสการทัชสกรีนก็ทัชสกรีนได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอวิวสี่ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปบวกช่วยเพื่อน อือหือโดนทุบทีกับสองหลอด <laughs> โคตรแรงเลยนะครับผมลิงทุบที คิวแรกของเกมนะครับนี่โอ้โหแย่งแย่งมังกรลิง โดนกิฟซี่มาหลอยนะครับผม กะจะรอดแล้วนะเมื่อกี้นะครับผม เรียกว่าเล่นเกมได้ดีแล้วกันนะครับผมตั้งค่าปรับสุด ห้าสิบเก้า หกสิบ frame rate นะครับโอเคเดี๋ยวปรับแสงก่อนนะครับ คืออาการกระตุกเนี่ยไม่มีเลยนะครับที่ผมได้ลองเล่นมา สองสาม ตานะครับทดสอบมา ปรับสุดของรุ่นนี้นะครับ บันทึกวิดีโอหน้าจอก็ได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate เลย แต่อาจจะมีความร้อนประมาณหนึ่งนะครับเรียกว่าค่อนข้างร้อนประมาณหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับร้อนจับเล่นไม่ได้นะครับ คือเขาบอกว่ามันมีระบบระบายความร้อน ไม่ใช่มาหลอดค่อนข้างไวเอาเป็นว่าผมเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy เอส สิบ แล้วกันนะครับที่เขาบอกว่ามันมีระบบระบายความร้อนนะครับคือผมผมก็ไปซื้อมาอย่างดีอ่ะแต่ที่ไหนได้เอามาเล่นเกมปรับสุดแบบนี้หรือเอามาใช้งานมันก็มีความร้อนแบบนี้นะครับมันก็มีความร้อนประมาณนึง แต่ว่ามันก็จัดการความร้อนได้ดี โอเคเดี๋ยวลงมาเอาบัฟฟ้านะครับ การทัชสกรีนการเลื่อนการเดินต่างๆนะครับมันก็ลื่นไหลดีนะทุกคนก็อาจจะพูดแบบสั้นๆไม่ได้พูดแบบเจาะลึกฟีเจอร์นู่นนี่นั่นนะครับ เรียกว่าเล่นเกมได้ดีแล้วกันนะครับผม โอ้โหถอยก่อนถอยก่อนนะครับผมไม่ไหวนะครับลิงทุบแต่ละที มาดิคิซี่คิซี่ เอาในป้อมเลยนะครับผมโอ้โหว่าจะล้านลิง จึ๊บอือหือ โอ้โหน่าจะว้าวเข้ามาเลนกลางนะครับผมไม่ไม่รอดนะครับ หน้าจอมันคมชัดดีผมเปิดไฟสตูดิโอแล้วก็ผมใช้มือถือถ่ายคลิปนะครับผม หน้าจออาจจะซีดๆหน่อยเนาะแต่จริงๆมันไม่ได้ซีดนะครับผมโอเค โอเคได้มังกรนะครับผม กว่าจะได้มังกรนะครับ เวลาตีมังกรก็ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ แต่เวลาบวกคนเยอะๆอ่ะมันจะลงไปประมาณห้าสิบหก frame rate นะครับผมถ้าปรับสุด โดนลิงทุบแต่ละทีนะครับผม คือผมไปลองชาร์จแบตเตอรี่นะครับประมาณผมมันมันจะมีแบตอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไปลองชาร์จนะ ไม่กี่นาทีนะชาร์จเต็มร้อยแล้วผมหันมาแป๊บเดียว มันชาร์จได้ไวจริงๆนะครับผม แต่ก็เดี๋ยวจะไปลองทดสอบชาร์จแบตเตอรี่นะครับแบต สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์กับ อะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์นะครับของ OPPO Reno ห้า นะครับผม มันจะชาร์จไวได้ สามสิบห้า จริงๆตามที่คุยหรือเปล่านะครับ แต่ผมได้ลองชาร์จสักครึ่งหนึ่งอ่ะก่อนหน้านะครับก่อนที่ที่จะเอามาเล่นเกมอ่ะชาร์จได้ไวมาก หันมาแป๊บเดียวอ่ะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แล้วก็ใครที่จะซื้อ OPPO Reno ห้า ธรรมดานะครับรุ่น สี่จี ผมแนะนำซื้อ Reno สี่ ไม่ดีกว่าเหรอ มันเป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์เหมือนเหมือนกันเลยนะครับต่างกันแค่ฟีเจอร์บางอย่างเองอะ แล้ว Reno สี่ มันราคาถูกกว่าอีกนะ ราคาก็ไม่กี่พันบาทเองนะตอนนี้นะครับ หรือใครอาจจะชอบ Reno ห้า อันนี้ก็ตามความชอบเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซีเรียส ห้าจี นะครับ
Double
ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำเป็น OPPO Reno ห้า ห้า จี ไปเลยนะครับ คือเก็บเงินเพิ่มอีกหน่อยหรือไม่ก็ถ้างบไม่ถึงจริงๆก็รอสัก เดือนหนึ่งสองเดือนแล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับใครที่จะเอามาใช้งานแบบสามปีสี่ปีหรือว่าสองปีขึ้นไปเนี่ย นะครับใช้งานยาวๆนะครับผม เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรื่อง ห้าจี คิดว่าน่าจะครอบคลุม นะครับในปีสองปีข้างหน้านะครับน่าจะครอบคลุมถ้าใครที่จะเอามาใช้งานยาวๆแบบนี้นะ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆกล้องดีไซน์รูปทรงก็ถือว่าสวยนะครับกล้องสวยกล้องสวยมากเลยนะครับ ดีไซน์สีนี้ค่อนข้างสวยนะครับสี Galactic Silver นะครับ เครื่องที่ผมได้มาเนี่ยแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะ หนึ่งหมื่นสองพัน ผมไม่ได้เอา ของแถมนะครับ คือในร้านที่ผมไปสั่งซื้อมามันจะมีให้เลือกเอาของแถมแต่ว่าจะเป็นราคาปกติ ทีมผมนี่ไม่เอานะตัวบางๆเอาแท้งก่อน แล้วจะโอ้โห ไม่ไหวนะครับเพื่อนหนีหมดเลยอ่ะนะครับผม แต่ว่าถ้าไม่เอาของแถมมันจะเป็นราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมร้านที่ผมซื้อมา แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันมีบัตร วี ไอ พี card หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าตานี้แพ้ไปนะครับผมแต่ผมก็ได้ไปลองเล่นแบบบันทึกวิดีโอหน้าจอมานะครับก็เล่นเกมได้ดีนะครับปรับสุด บันทึก หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ผม test แบตเตอรี่ให้ดูด้วยนะครับผมแบตเตอรี่เหลืออยู่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิด ห้าจี ไว้แต่ไม่ได้สมัครแพ็กเกจ ห้าจี นะทุกคนใช้เน็ต แพ็กเกจของ สี่จี แล้วก็ในเรื่องของความร้อนอย่างที่ผมบอกนะครับจะมีความร้อนประมาณมุมด้านบนขวาด้านบนนะครับตรงเนี้ย ค่อนข้างร้อนประมาณหนึ่งนะครับเห็นเขาบอกว่ามันมีระบบระบายความร้อนแต่มันก็ร้อนอยู่ แต่ว่ามันก็จับเล่นได้นะครับไม่ใช่ว่าร้อนแบบจับเล่นไม่ได้เลยแล้วก็ในกล่องเนี่ยมีเคสแถมมาให้นะครับผมเราสามารถใส่เคสได้นะครับมันจะ เวลาเราใส่เคสเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันถึงกับร้อนเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้มาทดสอบเกม RoV กันแบบสไตล์แบบบ้านๆนะครับบันทึกวิดีโอหน้าจอถ่ายนิ้วให้ดูนะครับเล่นแบบนานๆเลยสิบกว่านาที